โอเคครับกราบสวัสดีมิตรสหายสายเดินทางทุกท่านตรงนี้ด้วยกันละกันนะครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับผม On tour family วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเพม
Bluport
หัวหินนะครับผมถามว่ามาทำอะไร ไม่รู้เหมือนกัน อืมบอกได้คำเดียวว่า ไม่รู้ว่ามาทำอะไร โอเค ไปกันต่อฮะไปหาข้าวกินดีกว่าหิวข้าว คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมเดินเที่ยวเฉยๆ ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
ไม่มีหนังสือทั้งนั้นแหละ
อืมไม่มีตังค์ซื้อหรอกทางลงอยู่ไหนวะ
เดินเที่ยว ลงรีบไป เออเราขึ้นเราเลื่อนลงเราขึ้น
นี่ บาทผมเองบาทผมเองลงดิ
ลงแล้ว
ใช่ไหมเหรอ
นั่งมั้งลงก่อนลงก่อน
หาข้าวกินไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ข้าวกินอยู่ชั้นไหนอะ
ชั้นล่างสุดน่าจะใช่
เร็วๆนะ
อันนี้ชั้นอะไรนะ
ไม่มี เฮ้ยที่นี่ไม่มีบันไดครับผม
มีมีแต่หาไม่เจอครับ
ไม่รู้อยู่ไหน อันนี้ชั้น G จี เอ็ม นี่มันให้ขึ้นบนนะ มีคนบอกว่า เพราะงั้นเราต้องเดินขึ้นบนเลยนะนั่นมีคนวิ่งเลยไป ไปทางไหนอะ
จี เอ็ม
G ลงล่าง G ของกินมันอยู่ชั้นไหน
ไม่รู้ลองลงล่างไปก่อน ไม่รู้เลย
เอ๊ะ
<laughs> ไม่รู้เลย
อยู่นี่มันรอจังเว้ยเฮ้ย ชั้นเดิม ไปชั้นหนึ่ง เล็บเปิดชั้นเดิม กูว่าสนุกเลยทีเนี้ย เฮ้ยเราอยู่ชั้น G นะนี่มันลงมาชั้นหนึ่ง เฮ้ยเราอยู่เราต้องกดชั้นไหนอะชั้น G แล้วเดี๋ยวขาขึ้นนะ
เนี่ยชั้นจี
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ราคาขึ้นอะขาขึ้นดิขาขึ้นแล้วกดไปขั้นไหนอะ
ขาขึ้น ชั้นหนึ่ง
นี่ของกินนะ
ขาขึ้นเราก็ต้องกดไป จี เอ็ม ไง
อ่าใช่
นี่ไงของกินโอ้
กินอะไรดีวะ
กินอะไรดีครับ
ไหนอะไหนฟู้ดอะ ไม่ใช่ฟู้ดนี่
ทางนู้นไงใช่ปะ
เออ จะมาทำยังไง เอาดีดิ
ทางนู้นเอ้ย
ไม่ใช่นี่มันของแช่แข็งพิมพ์
นู่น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 
ไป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 
เป็นการมา
อ๋ออ๋อน้ำมันกับแพง
ต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สกันหมดเมือง
กันหมดเมือง เป็นการเข้า Bluport ครั้งแรกของผมนะครับผม
ใช่ขายได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีป้าย
ไปไม่ได้ก็ช่างมัน
ขายไปทางวันเราจะท้ายกินหมูไหม
แต่ไม่ได้ก็บอกแล้วกัน
จับชายเอ้ยอะไรเนี่ยเขาเรียกว่า
มากินหมูปิ้งเนี่ยนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยหอมน้ำหอมใครวะ กินอะไรแล้ว มีข่าวทำได้ด้วย
ใช่แล้วต้องแลกบัตรปะ
ไม่รู้ ไหนจุดแรกบัตรอะ
เขารับเงินสดปะ
ไม่รู้ นี่พี่แลกบัตรหรืออะไรอ่ะ
กาแฟ
อ่ะสิบหาย
ถามถามไม่ถามไม่รู้
หายไหม กินข้าวมันไก่วะวันนี้หน้าเป็ดหรอวะ กินอะไรดีวะ เล้งก่อนเล้งก่อนจะกินอะไรเราต้องทำเขาทีหลัง เฮ้ยสแกนไหน
สแกนได้ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกินอะไรอ่ะ เตี๋ยวไหม
เตี๋ยวก็ได้
หรือจะกินข้าว
กินเตี๋ยวมันย่อยง่ายๆ
ข้าวไก่ไก่ตุ๋น กะเพราเป็ด
เฮ้ยกะเพราเป็ดก็น่ากินนะ
เอาไปลอง
ไปลองกะเพราเป็ด
เออ
ร้านไหนนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่แต่แรบบิทมันต้องไปแลกเว้ยใช่ปะ
จ่ายด้วย TrueWallet ได้
มีทูเลยปะ
ชำระด้วย TrueMoney เลยมีเลย ระดับนี้แล้ว
แม่ค้า
ทูเรามีทุกอย่าง
แม่ค้าอยู่ไหน
อ๋อนี่ก่อนจะหมดแล้ว
แม่ค้าอยู่ไหนว่างี้ป่ะ กูจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้
นั่นดิ
เขาจะขายเราไหม
ไม่ร้านร้านเป็ด กินกะเพราเป็ดอ่ะ
รอเป็ดรอแป๊บนึงค่ะ
ได้ครับ
หมูกี่จาน
ต่อ
สอง
ค่ะรอรอแป๊บนึง น้องมาเดี๋ยวเรียก
อะ อะไร
เดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวเรียกให้
อ้าว
หรือจะหรือว่าจะกินข้าวนี่
ครับ หรือจะกินข้าว ข้าวแกงกันไหนมั้ง
ราดแกงเลย มัน
ความหิวมันรอไม่ได้
สองจาน
นี้
นี่
กับอันนี้ อันอันนี้กับอันนี้ หนึ่งจานครับ เฮ้ยน่ากินอยู่นะ อันนี้กับอันนี้
อย่างเยอะ
อย่างร้อน ไปก่อนนะนั่งไหนอะ
โอเค โทมันนี่
นั่งไหน
นี่ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวมานะไปเอาซ่อนก่อน
น้ำปลา
อ่า อ่าสไลด์ เดี๋ยวให้พิมพ์มาฝั่งนี้นะครับ
อ่า
อุ๊ยน่ากินดีนะทุกคน
บอกเลยว่ามันเยอะจัดเลยอ่ะ
นะ น่าน่ากินนะ
อืม เรานี่ก็ทุกที่เหมือนกันนะ
อืมแดกได้ทุกทีเหมือนกันนะครับผม แหมวันนี้หัวสูงซะด้วยกินข้าวใน Bluport
สุดจัด ประหลัดบอก
ได้อะไรอยู่ เขาไม่ได้ ผัดเผ็ดหมูใส่ถั่วฮะอันนี้ผัดเผ็ดถั่วใส่หมู
อืม
มีแต่ถั่ว นี่ข้าวมือแรกของวันนะเราเนี่ย
มื้อแรกของวันเลย อิ่มๆจุกๆแต่เยอะนะ
อร่อยหรือหิววะ
หิว
หิวน่าจะมาก้อนหน่อยอร่อยไว้ที่หลังนะ นำเราอะทีเนี้ย นำขายอยู่ไหนวะ
กินข้าวที่ Bluport
อร่อยดีไหมนะ ราคาก็ ปกติ ปกติของในห้างอะนะ
ใช่แล้ว
ปกติไหม
ปกติ
ตัวกิ่งอร่อยไหม
อร่อย อุ้ยเฮียพี่ผม
ทำเถอะเดี๋ยวเขาเช็ดเองอะ ส่วนมากที่นี่ฝรั่งจะเยอะนะครับ
อืม
บุกก่อนนะ จะติดคอแล้วนะ ถ้าจากวันนี้ติดคอตายเนี่ยไอ้กับหัวข้าเป็นแก้วมั้ง
อร่อยก็
เออ เดี๋ยวเตรียมซื้อหนังมาครับแป๊บนึง เอาเลยเหรอผมพูดตามจริงแล้วรสชาติกับพอกินได้นะครับ ราคาก็
โค้กสองแก้ว
ปกติ สำหรับ เด็กบ้านๆแบบพวกผมผมว่าแพง นี่ผมตรงนะ แต่คนคนทั่วไปที่แบบกินในห้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ปกติ แต่สำหรับผมปกติกินข้าวแถวบ้านสามสิบบาทสามสิบห้าบาท ผมก็เลยมองแพง
เขาขายเป็นแก้วนะ มาแล้วครับโค้ก
ซีโร่ปะ
ฮะ
ซีโร่ปะ
ไม่ใช่ zero
เราไม่ใช่ซีโร่นะ
ไม่ใช่ zero โค้กอันนี้มีน้ำตาล
แก้วเท่าไหร่ เอาดิเอา
เอ้ยสามสิบสามสิบ
แก้วสามสิบบาทนะครับ ก็นั่นแหละแกงให้บอก
ค่าที่ค่าที่
มันไม่สำหรับแบบคนปกติที่เขากินแบบนี้อยู่แล้วอ่ะมันก็ปกติไง
แต่เราไม่ปกติไง
โค้กก็จะมาเป็นแก้วแบบนี้ครับ มันมันเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้นะ
อืม
กับร้านค้าแถวตลาดนัดแถวอะไรแบบนี้ เราต้องเข้าใจเขาด้วยนะ
ต้นทุนมันต่างกันนะ
ใช่ แต่กินเข้าไปแล้วในโค้กเหมือนกันเปี้ยเลยนะ จริงๆวันนี้เราจะไปฟาร์มแกะกันนะครับผม พอดีมันมีงานงานด่วนเข้ามาก็เลยเปลี่ยนแผน
มานี่ก่อนนะ
มาเดินเล่นก่อน
เดินก่อน ดูแบบนี้ไปก่อนนะ
อืม วันนี้ก็นะสบายสบายหน่อย
เดี๋ยวจะพาเดินว่ามันมีอะไรบ้าง
อืม
ใน Bluport เพื่อแบบใครสนใจอยากจะมา
บอกว่ามันมากจะเป็น ฝรั่งอะดูกล่องฝรั่งเลย ฝรั่งใช้กล่องเลย
อ่ะ
ดูฝรั่งใช้กล่องเลย
อืม นั่นอยู่เหมือนกันนะ
นะ
นั่น
โอ้เอ็มอยู่ อันนี้ข่าวจะทำอะไร
ห้าสิบห้าบาท
นะก็ไม่แพงมา
ปกติข้าว
จานละไทยมาใช่ไหมเอ้ยข่าวก็ไม่แพงนะ
เฮ้ยจานละห้าสิบห้า
มันเด็ก
ห้าสิบห้า
ก็ เป็นข้าวแกงทั่วไปสองอย่างนะสองอย่าง
ปกติอ่ะ
อืมปกติปกติ
มันก็เหมือนกับ
แรกนึกว่าแพงนะนึกว่า
คือกับข้าวอ่ะ เขาตักมาเหมือนแบบ จานจานกับข้าวแยกสามสิบบาทอ่ะ
อ่าอ่า อ่า ข้าวในนี้ไม่แพงนี่หว่าเจ้าเจ้าแพงผมไม่รู้ราคาให้เลย
จานนี้
ข้าวแพงไม่ได้ดูไปไงแต่น้ำแพงอยู่นะสามสิบบาทก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่ถึงแก้วไม่ถึงขั้นแก้วละตีติดห้าสิบอะไรเงี้ย
อืม
บัตรเราก็ยี่สิบห้าแล้ววะแก้วโอ่งอ่ะ
ใช่ อืม
ยี่สิบห้ายี่สิบ
นี่ก็ครึ่งโอ่งมะ
นี่ครึ่งโอ่งสามสิบแล้วลองลองมากินข้าวปลาแกดูเลยนะ
ทีเด็ดเลย
อืม
แต่น้ำพอแปลกนะจุกไวมากเลย
เออ
น้อยแต่จุกนะน้ำ
จุกน้ำหรือจุกข้าว
ทุกข้าวเนี่ย ทุกคนปวดขี้ต้องทนนะครับ
เบอร์
ห้องน้ำไม่มีที่ฉี่ตูด
คนที่เขายังมาแบบเราว่ามันแปลกๆนะ ห้องน้ำไม่มีแบบไม่มีน้ำล้างอย่างเงี้ยแปลกๆแต่คนที่แบบก็แปลกเขาชินหมดเลยเชื่อดิ
อืม แต่ผมไม่ได้นะผมต้องต้องมีตูดเปียกก็
ฟักน้ำดิฟักน้ำ
อืมพักน้ำ
<laughs> ไม่ก็ถือน้ำออกไปขวดนึง
หรือไม่ก็มีครับ กดทิชชู่อะปั้นปั้นออกมา ปั้นปั้นเสร็จใช่ไหมแล้วก็กด
จุ่มน้ำ
กดกดไอ้นะกดให้น้ำมันออกแล้วก็เอาไว้ข้างๆให้น้ำมันออกแล้วก็ป้ายป้ายป้ายจบ
เออ เออ นี่นี่คือสูตรนะครับผม
มันจะเปียกเปียก เวลามันแห้งมันรู้สึกแบบไม่ไม่อยากไม่อยากเอาออกอะ
<laughs> ไป
ไป
เดี๋ยวไปเดินดูอะไรต่ออะไรกันนิดๆหน่อยๆกัน ไปกันต่อ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันพิม
ไป
นี่แล้วก็ เราลอดตายไปหนึ่งมือแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวหาทางขึ้นไปได้เรือนดีวะไม่ต้องลิฟต์ต้องเลิฟหรอก
อืม น้องชูไก่ด้วย เสื้อสวยนะ
ซ่า
เออเสื้อสวยมาก
สวยมาก มีเด็กนักเรียนมานั่งกินข้าวด้วยเว้ยเฮ้ย เห็นเด็กนักเรียนแล้วอยากกลับไปเรียนนะครับ
ตอนนี้เรา
โต จะเอาจริงนะเมื่อตอนเป็นเด็กนี่อยากโตชิบหายเลยนะ
ครับ
เนี่ยโตมาแล้วเป็นชิบหายจริงๆชีวิต
ชิบหาย
อืม
อยากโตชิบหายนี่แหละ
โตชิบหายโตชิบหายชิบหายจริงๆ
ใช่ อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นต่อไป
ไปกันต่อ พลังเพียบเลย เอาไปเลยเราเข้าคนง่ายอยู่แล้ว อะไร
<laughs>
<laughs> ถึงแล้ว
ชั้นสองของเล่นของเล่นมาก่อนเลย
ไป อันนี้เป็นชั้น
ทอยทอย
คิดคิด ของเล่นเด็กนะครับชั้นนี้ผมมีแต่ของเล่นเด็กทั้งนั้นเลยดูดิ
ผมก็ไม่มีของเล่นอย่างเดียวนะครับ
จะเอาจะเอา
เดียวนะครับ
จะเอาจะเอา
จะเอาเหรอจะเอาเหรอ อ้าวไม่เดี๋ยวพ่อซื้อให้ลูก
อะไรดีวะอ๋อ
มันก็ไม่ใช่ของเล่นเสมอไปนะครับ
ก็รวมๆกันไปนะ
ใช่ครับ เสื้อผ้าส่วนมากจะเป็นของแบรนด์เนมครับ
ใช่ เขาซื้อของใช้ไหมโอเค
เดี๋ยว
ดี ซี ไอ
Osmo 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 three
Ah, this is D J I.
Yeah.
Okay.
<laughs>
Thank you
Thank you. เอาไปชั้นสามก่อนเลย โอเค
ไป เราไปมันทุกชั้นแล้วครับ
ยังเดินไม่ครบเลยนะ
นี่ ฝรั่งมาขอดูกล้องนะครับ พ็อกเก็ต
ยังเดินไม่ครบเลยยังเดินไม่ครบเลย
มีกี่ชั้นวะมีสามชั้นนะ
มีสามชั้น สี่ชั้นนะไม่ใช่ไม่ใช่สามสามสาม
สามชั้นเอาอะไรมาสี่ชั้นเรา
สามสาม
เฮ้ยมีอีกชั้นหนึ่งพิมพ์
อีกชั้นน่าจะเก็บอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้เป็นอะไร
ใช่
ฝ่ายชิ้นนี้จะเป็นของพวก เสื้อผ้าหน้าพรม
ใช่ครับ ของกีฬา
เอ้ยมีข้างบน
กีฬา
เอ้ยมันน้อยเลยวะ
น้อยไหม
เฮ้ยมันต้องไปฝั่งนู้น
เออโอ้โหอยู่ทางนู้น
อันนี้จะเป็นแบบ
โซนกีฬา
โซนสปอร์ตนะครับ ใช่ไหมต้องไปฝั่งนู้นได้ไหม
ใช่
ได้ไหม
ไป จะลงนะจำทางเลยนะ
เฮ้ยฝั่งนู้นก็ออกได้นะ เฮ้ยนี่ไปนู้นอีกฝั่งนู้นฟัง ก็เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากเลยครับ
ทางนู้นไปไหนนะ
ฮะ
ทางนู้นไปไหน
ไม่รู้
ระวังนะ
หวังอะไร
หลง
มันจะปวดขี้เลย
จริงอะ มันไม่มีที่ฉีดตูดนะ
เออทำไงได้ล่ะ
ทำไงได้ก็ทำสูตรตามสูตรอะที่บอกไว้
สักแห่งนี่
สักแห่ง นี่ก็จะปวดเหมือนกันเหมือนกันนะ
<laughs>
ไม่น่ากินเลยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วนี่ไปไหนอะ
อันนี้คือลงครับ
เราเดินไปดูข้างใน คนนี้อะไรอยากรู้ไหม
อ่ะเอาง่ายๆโซนมากก็คือโซนพวกนี้จะเป็นพวก
เฮ้ยพิมถ่ายรูปเหมาะเนี่ย
ของแบรนด์เนม
เราถ่ายรูปไหม
ของแบรนด์เนมทั้งนั้นครับ
อ๋อเฮียกูอ่ะทำให้มืด
เอาละลืมเปิดฟ้า
หนึ่งสอง โอ้โห สว่างโล่เลยแป๊บนึงแป๊บนึงสว่างเกิน
จริงอะ มันก็เปิดห้องห้องแต่งตัวนะ
เอามามามาแป๊บนึงนะ
โอ้โหเสื้อมันสวยจริงเว้ย
สวยสวยสวย โอ้โหตึงปัดเลย
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้าน
อะไรของเขาวะน่ะ เฮ้ยมาได้อยู่
เดี๋ยวผมให้ดูอะไร นี่ให้ดูดูด้านหน้าดูด้านหน้า ด้านหน้าจะ
ด้านหน้าก็จะสวยๆนิดนึงครับ
หน้าเป็นอย่างนี้ฮะ
ด้านหลังก็โคตรเท่อะ
นี่
โอ้โหรีวิวเสื้อเสร็จแล้ว
Bluport มันก็กว้างนะมันกว้างชั้นหนึ่งชั้นสอง
มันขวางมันพาเรางงงงง
งง
พาเราลงเลย
พาหลง
เฮ้ยนี่เราลงมาไหนเนี่ย เฮ้ยข้างบนมีอะไรอีกไม่รู้
มันเป็นพวก ออกกำลังกายปะ
โอ้โหช็อปแต่ละช็อป ถามก่อนว่าเนี่ยระหว่าง เอช เอ็ม กับ เนี่ยไอแบรนด์ ยู เอส ไอ เนี่ย กูจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ
ใช่แต่ เอช เอ็ม ถูกไม่แพง
อุดทรง
จริง เอช เอ็ม ราคาไม่สูงเริ่มต้นที่สามร้อยบาท
จะจบปะ
จบ
สามแสน
สามแสน เดินไปต่อ
ไปกันต่อ
มันก็มีแบบพวกเสื้อผ้าครับพวกเสื้อผ้าพวกของเล่น เสื้อผ้าของเล่น
ส่วนมากจะเป็นแบบของแบบ ยังไงดีอะสมมติว่าเป็นของแต่งตัวนะ
อ่า
ซะส่วนใหญ่นะ
ของแบรนด์เนมอะพวกพวกพวกติดแบรนด์อะ
ใช่แบรนด์เลยแหละ
อ่า
แบรนด์ เอช เอ็ม พวกอะไรพวกเนี้ย
ใช่
นี่ Jasper ไปไหนต่อดีเรา
มีทุกแบรนด์เรา
มีพวก
รู้ว่ามันกว้างอย่าง
แว่นตาพวก ฮะ
กว้างจัง
เพิ่มกว้างอย่างนี้นะ
มีทุกแบรนด์ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะเดินหมดไหมวะ
ไม่น่าหมด
อืม
ว่าอาจจะปวดขี้ก่อน
<laughs> แต่ทางออกเราอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยพิมพ์
สวยมากเลย
เราออกจากทางไหนวะ
ไม่รู้เลยเดี๋ยวเราเอาง่ายคือมันมีบันไดอะ เฮ้ยข้างล่างเป็นอะไร
เฮ้ยศูนย์เด็กเอ
ตู้หยอดเหรียญ
เออศูนย์อาหารเมื่อกี้ไม่ใช่
อืม ก็ลองมาดู
ข้างล่างเป็นพวกนี่นะดูดิ
พวกแว่นครับ
เออพวก มีอะไรย่างนะ
ข้างล่างมีวัดด้วยนะ
วัดอะไรอะ
วัดสายตาประกอบแว่น
หลวงพ่อชื่ออะไร
หลวงพ่อชื่อแว่น
<laughs>
เล่นสะคิดไม่ทันเลยเล่นสะคิดไม่ทันเลย
เราไปหาที่ไปนาห้างไหม
อือตรงนี้แบบกลิ่น
กินมันเหมือนปิ้งกาวอะไรไม่รู้อะเฮ้ยเราลงไปหาหน้าห้างไหม
ฮะ
หน้าหน้าหน้าห้าง
หน้าห้างได้
เออหน้าห้างอะ หน้าห้างไม่ใช่หน้าเวทีนะครับผมหมายถึงหน้า
หน้าห้าง
หน้า หน้าห้างอะ
เออหน้าห้าง
มอแม่นหน้าห้าง
ใช่
เออหน้าห้าง
เราต้องลงไปข้างล่างวะ
ไปกันต่อ ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่าจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า ทางออกอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
วันนี้เรากินข้าวที่นี่ปะ
กินที่นี่แหละทางออก
ลงไปลงไปข้างล่างอีกชั้นหนึ่งไหม
ทางใต้ดินเหรอ
เออนี่ใต้ดินเหรอ
น่าจะใช่
เฮ้ยเราต้องออกไปไหนวะ
อ๋อมีพวกมีพวกพวกหนังสือพวกอะไรด้วย
เออลงมาดูไป
เยอะเยอะเยอะหนังสือลงไปดูไป
เนี่ยอันนี้อังออกอยู่นี่ปะ
ใช่ปะ
ใช่เราจะดูอะไรอะ
ข้างล่างมีอะไร
ดูข้างล่างก่อนใช่ไหม
ข้างล่างมีอะไร
เอาไปไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีอะไร
ไม่มีพิมพ์เมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นมาไง
ฮะ
เมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นมาปะ
ใช่ปะ
ใช่เป็นทางออกเราอะออกเลยอะ
ฮะ อ๋อ ออกไปหน้าห้างไม่ใช่เหรอ
หน้าห้างไม่ใช่อันนี้มันหน้าถนน ออกฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ นี่กูต้องไปทางไหนวะเนี่ยกูงงกูหลงแล้วเนี่ย
ออกฝั่งนู้น ไม่รู้เลย ก็เอาง่ายๆคือ
งง
งง
เอองงแล้วรถกูอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
ใช่ จำได้ว่าทางเข้าคือมีเหล้ามีมีแบบ
เออเข้าใจไอ้ไอ้เขาเขาเรียกขายอะไรนะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์วิสกี้
ครับไม่ใช่เขาเรียกลานลานแบบเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ เออช่างมันเถอะ
เข้ามาเถอะ
อืม
ถึงวัดแล้วไหว้พระก่อนไหม
สาธุ ทางออกอยู่ไหนวะนี่ปะอันนี้อันนี้ข้างๆนี่อันนี้ข้างหน้า
อันนี้ข้าง ข้างหน้าไหม
ใช่
มันกว้างครับทุกคนดู
เสื้อผ้าสวยๆกันเลยนะ
ใช่
ใครแบบสายเสื้อผ้าแบบดีๆนะ มีตังค์หน่อยก็มาเดินดูได้ครับผม
เสื้อผ้าเสื้อผ้าเครื่องประดับของเล่น
แต่ผมก็ ผมผมทำได้อย่างเดียวเลยหรือมาเดินดูเฉยๆ
เดินดูเฉย
อืม กูซ้ำได้ทำนี่แหละ
เพราะ อืมไม่ไม่มีตังค์ซื้อไหม จนฮะ
เครียด
เครียด
กินข้าว
กินข้าวดิ
อ่าเอาอยู่นู่น
ใช่เหรออ๋อนี่นะห้าง
ใช่นะฮะ
ตอนนี้เราก็จะเดินกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ฮะ เชิญมึงไปคนเดียวเลยนะ
อ๋อ อ๋อหน้าห้างแล้ว
เฮ้ยตรงนี้แบบหน้าห้างแบบเหมาะมากเลยนะมี
สตาร์บัคครับ
สตาร์บัค Coffee
Coffee Club แล้วก็สตาร์บัคอยู่ทางขวามือ
เฮ้ยโคตรเท่อะน้องนอน หน้าห้างแบบมันเย็นสบายนะมันเป็นร้านแบบเหมือนเล่นสเก็ตได้เลยนะ
ใช่
แต่ว่ามันไม่ได้กว้างขนาดนั้น
ใช่ครับ
เฮ้ยพิมพ์เล่นมักลุกกูว่า
เอาละ
มีมักลุกกันเล่นนะครับผมดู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 คนปอคนแม่มักลุกนะครับ มักลุกมักลุก
มักลุก
กูข่าวโบ๊ะเลย
อืม
มักลุกปะล่ะ เล่นเป็นป่ะ
ไม่เป็น
นี่ก็เล่นไม่เป็น มัน
อ่ะอ่านละ
ไม่มีอะไรหรอกมันก็มีแค่นี้แหละประมาณนี้แหละห่างกันนะ
อืม แต่หน้าหน้าห้างมีใครขับรถไฟฟ้าหน้าห้างมีที่ชาร์จแบต
มีที่ชาร์จ อี วี นะครับผมมีมักลูกไฮเลนแก้เครียดด้วยนะครับ บอกเลยโคตรใหญ่
นี่อย่ามาเล่นหลักลูกก็มาเล่น
อืม
หมากรุกแห่งความรักครับ
ใช่ ลูกคาด
ลูกคาด
ถ้าเป็นมาคอสพอเล่นได้อยู่นะครับแต่เป็นเป็นมาลูกนี้เล่นไม่เป็นจริง
ไม่เป็น
ไม่รู้เล่นยังไงไหม
ก็ได้เท่านี้
นะประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
อี พี นี้ง่ายๆชิวๆตามสไตล์พวกเรา
แค่นี้พอ ใช่
On tour family ถ้าชอบคลิปปัญญาอ่อนแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามมาด้วยกันแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า
คลิปนี้ลาไปก่อนสสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
คือตอนเนี้ยมันให้ผมมานั่งตรงเนี้ย ดูเดี๋ยวดูมัน เพื่อที่จะถ่ายรูปผม นั่งอยู่ตรงกลาง Bluport สุดจัด แต่เราก็ นั่งเนาะ เรามันรอทำไงได้ แสดงความรอให้โลกมันรู้ดิครับแค่นี้แหละบาย
<laughs> ทำอะไรอ่ะทำอะไรกันนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย